ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้ในการดูแลสุขภาพมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขับถ่ายนะครับ 2 วัน 3 วันถ่ายครั้งหนึ่งในการถ่ายแต่ละครั้งนี้ก็ค่อนข้างลำบากครับ จนมาวันหนึ่งนะครับ ก็ได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ไฟโตวี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวดีท็อกนะครับ ก็ตัวนี้หลังจากที่ได้ทดลองใช้นะครับ มีพี่ก็แนะนำมาว่า ให้ทานก่อนนอนนะครับ ในน้ำชงในน้ำนะครับ ชงดื่ม ในน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นก็ได้ 120 ml นะครับ แล้วก็ทานน้ำเปล่าตามไปด้วยสักแก้วหนึ่ง ตัวนี้จะให้ผลนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 8-12 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ครั้งแรกที่ผมได้ลองใช้นะครับ เห็นผลชัดเจนเลยครับ ออกมาเยอะมากครับ ถ่ายมีทั้งมูก มีทั้งไขมันติดมานะครับ ก็ประทับใจนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองใช้ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่มีปัญหาเดียวกับผมนะครับ ก็แนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับผม ว่า ประทับใจแน่นอนครับ